พอนะ
ทำไมอ่ะ
รอบหนึ่งพอไม่ไหวอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวฉันดูก่อนฉันจะอยู่กี่วันมาบุก
ได้แต่ว่าอยู่มากี่วันก็ได้แต่ครั้งเดียวพอนะ ไม่ไหวอ่ะ
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
ขอเวลาพักด้วย
<laughs> จะพักอะไรขึ้นเตียงก็นอนขึ้นเตียงก็นอนจะมาพักอะไรอีกอ่ะ
วันแม่ก็พากลับไปบ้านแม่ด้วย แล้วเจไม่ไหว้แม่วันแม่อ่ะ
ไหว้ฉันสิเธอต้องไหว้ฉัน
วันแม่เจไม่ ไหว้แม่เหรอ
แหมแม่ไม่อยู่ผัวอยู่กับแม่ก็บอก
นอยละแม่นอยละ
มีคนขึ้นครู
ขึ้นครูนี่เจ๊จะมาขึ้นครูนี่
ไม่ใช่มีคนคอมเมนต์เขาบอกขึ้นครู
อ๋อขึ้นครูหรือครูขึ้น
ทะลึ่งนะ
เอา เจ๊
อะไร
มารอบนี้รอบเดียวพอนะ
ทำไมอ่ะ
รอบหนึ่งพอไม่ไหวอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวฉันดูก่อนฉันจะอยู่กี่วันมาบุก
ได้แต่ว่าอยู่มากี่วันก็ได้แต่ครั้งเดียวพอนะ ไม่ไหวอ่ะ
เยี่ยมจัด
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
ขอเวลาพักด้วย
ขึ้นครูหรือครูขึ้น
จะพักอะไรขึ้นเตียงก็นอนขึ้นเตียงก็นอนจะมาพักอะไรอีกอ่ะ
วันแม่ก็พากลับไปบ้านแม่ด้วย แล้วเจไม่ไหว้แม่วันแม่อ่ะ
ไหว้ฉันสิเธอต้องไหว้ฉัน
วันแม่เจไม่ ไหว้แม่เหรอ
แหมแม่ไม่อยู่ผัวอยู่กับแม่ก็บอก
นอยละแม่นอยละ
มีคนขึ้นครู
ขึ้นครูนี่เจ๊จะมาขึ้นครูนี่
ไม่ใช่มีคนคอมเมนต์เขาบอกขึ้นครู
อ๋อขึ้นครูหรือครูขึ้น
ทะลึ่งนะ
เอา เจ๊
อะไร
มารอบนี้รอบเดียวพอนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไร
รอบหนึ่งพอไม่ไหวอ่ะ
เอ๊ะชีวิต
เดี๋ยวเธอจะต้องใช้เงินเยอะ
โอ๊ยไปเที่ยวมันจะสักกี่บาท
เธอก็ต้องทำเอาเงินทำบ้านไง
เออเข้าใจแฟนก็ดีแล้ว
เข้าใจเขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว
เราช่วยขายทุเรียนก็พอแล้ว
ได้เดี๋ยวเขาช่วยขายนะเธอ แบบนี้น่ารักไหมพูดแบบนี้น่ารักไหม
ดีแต่มันจะดูเสแสร้งไปนิดนึง
เนี่ย เธอเขาเนี่ย ให้อะไรล่ะ พี่แพรรี่อย่างนี้เหรอให้เรียกพี่ให้เรียกพี่ไปตลอดชีวิตเหรอ
เออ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 เรียกพี่ไปตลอดชีวิตเลย อยากเรียกอะไรก็เรียกค่ะอืม
รัก
เออ แสดงเก่งเนาะนักเรียนประโคนชัยนี่เป็นนักแสดงเนาะ
ไม่ได้แสดงเลยถ้าแสดงมันรู้ถ้าแสดง
แสดงเก่งเนาะ อันนี้ไม่ใช่เวทีชิงช้าสวรรค์นะคะไม่ต้องแสดง
ฟอร์ดแสดงเป็นตัวโกงฟอร์ดจะมาแสดงอะไรแบบนี้ไม่เป็นหรอก
เออเออเออ
เออ พูดจริงๆฟอร์ดไม่หลอกพี่หรอก
โอ้ยตายขอบคุณอุ้ยไก่ขอบคุณไก่ค่ะ
ฟอร์ดไม่ทำให้พี่ผิดหวังหรอกนอกจากแบบพี่จะมีอารมณ์วีนเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ไปยกเลิก ไม่มีใครอีกล่ะ
ไม่เผื่อพี่ชอบวีนไง
ต้องวีแหละถูกต้องแล้ว
เข้ามาดูเขารักกัน เสียใจด้วยนะพี่ถ้าพี่ไม่มีอ่ะพี่ต้องทำบุญเยอะๆนะครับ พูดตรงๆนะ อันนี้ไม่ได้
อย่าไปขิงครับเดี๋ยวตอนที่เราไม่สมหวังเขาจะสมน้ำหน้าเราอีกนะ
พี่แอรี่ไม่มี มันไม่มีไม่สมหวังแล้วหลังจากนี้คือมันมีแต่แบบ ประสบความสำเร็จแล้วครับ อยู่ด้วยกันมีแต่แบบอะไรดี
จะมาขอหรือยังเนี่ยปลูกต้นกล้วยกับปลูกพ่อเขาปลูกต้นกล้วยกับปลูกอันนี้ไว้รอแล้วนะนุ่นเห็นไหมต้นกล้วยกับต้นอ้อยนุ่น
ๆพี่แอรี่ ให้บวชเสร็จก่อน
มาคงมาขอให้มันเป็นเรื่องเป็นราวฉันก็ลูกพญานาหมื่นนะ
แย
มาทำอย่างนี้ไม่ได้ฉันเสียหายฉันเป็นคนมีชื่อเสียงอย่ามาหลอกฉันเล่นไม่ได้นะ
่ เจ้าเป็นคนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะ วาจาที่
เออ
ฟังไม่รู้ความสวัสดีครับแม่
เท่าไหร่แม่เรียกอย่างเท่าไหร่พูดมาสิอาบอกลูกเขยเรียกอย่างละเท่าไหร่ จะเรียกอย่างละเท่าไหร่เนี่ยลูกเขยจะได้หาตังค์
ฟอร์ดจะให้แม่เท่าไหร่อ่ะ
แม่ครับขอแบบไม่ต้องใส่เยอะได้ไหมอ่ะเพราะว่าแม่ก็รู้อยู่ว่าขอจริงใจอยู่แล้วอ่ะ
เออ
ไม่ได้แม่ต้องเรียกไว้เดี๋ยวเผื่อเธอไม่เอาลูกสาวแม่แล้วแม่ไม่มีเงินเลี้ยงลูก
เออ เออ เออเห็นปะล่ะ
แต่ว่าขอดูแลลูกสาว
แม่ก็ต้องเอาไว้เลี้ยงลูกแม่
ดูแลลูกสาวแม่ได้นะ
อะไรนะ
ขอดูแลลูกสาวแม่ได้ดูแลแม่ได้ด้วยครับ
เออ
อ๋อเอาแม่จะคอยดูว่าเลี้ยงแม่ได้
เตรียมเลย
แม่ใช้เงินเยอะนะ
เออ
จริงเหรอครับ
เงินเดือนนึงแม่หาหมอหมดหลายแสนนะ
ไม่เป็นไรแม่ลูกเขยคนนี้ขยันมากครับพูดตรง
อ่ะโอเค
ไปเรื่อยนะเออฉ่ำพอจบ
ๆ
โอเค อย่างละหนึ่งพอ
มีอะไรขายคนขายได้หมดครับ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนปลาอินทรีน้ำพริกแพรรี่หรือว่าจะเป็นแบบทุเรียนกรอบอะไรอย่างนี้กดขายได้หมดเลยครับจริงๆ
โอเคทุก มีความรู้สึกอิจฉา
อันนี้อ่ะ
ก็มาสิใครห้ามล่ะ
เออ
มาไปไปก็ได้ได้หมด
เฮ้ย
ไม่เป็นคนที่ไม่บังคับจิตใจใครค่ะ
น่ารักเนาะทุกวันนี้เขาน่ารักมากเลยอ่ะ
เออ เขาไม่บังคับเพราะว่าเราก็ไม่ไปไหนแล้วเราก็อยู่ตรงนี้แหละอยากมาก็มาอยากไปก็ไป
อืม
เราอยู่กันที่
ผมไม่ไปไหนแล้วผมจะอยู่ตรงนี้แหละ
เราก็อยู่ตรงนี้แหละ
ขอไม่ไปไหน
มาก็มา
คำไหนคำนั้นแหละ พอแล้วถ้าสมมติว่าแบบ ถ้าจบกับคนนี้ฟอร์ดก็ไม่อยากมีแล้วเพราะดีสุดแล้วตั้งแต่มา
<laughs> คำพูดฉันแหละ
จริง
เคยฟังอันนี้ไหมเคยฟังทุกคนเคยฟังเพลงพุ่มพวงไหมไม่ไม่นิ้วนิ้วก็หิวแต่ของมาให้
ๆอืม
ผ้าม่วงผ้าไหมแม่ช่อดอกไม้ ก็มี
พี่แพรที่ร้องเพลงเพราะนะ
เก้าเซ็งเมื่อไรก็ให้จ้อย ขอสร้อยก็ให้เสื้อ
ร้องเพลงดีมาก นี่แม่โจ้
เพลงพุ่มพวงไงอีกหน่อยก็ลืมเชื่อเหอะ จบ
แม่โจ้มาอีกแล้ว ชื่อพอจบแล้วจะให้ฟอร์ดไปอยู่ด้วยไหมเนี่ย
ก็มาสิใครห้ามล่ะ มาไปไปก็ได้ได้หมด
เฮ้ย
ไม่เป็นคนที่ไม่บังคับจิตใจใครค่ะ
น่ารักเนาะทุกวันนี้เขาน่ารักมากเลยอะ
เขาไม่บังคับเพราะว่าเราก็ไม่ไปไหนแล้วเราก็อยู่ตรงนี้แหละอยากมาก็มาอยากไปก็ไปเราอยู่กันที่
ฟอร์ดไม่ไปไหนแล้วฟอร์ดจะอยู่ตรงนี้แหละ
เราก็อยู่ตรงนี้แหละ
ฟอร์ดไม่ไปไหน
มาก็มา
คำไหนคำนั้นแหละ พอแล้วถ้าสมมติว่าแบบ ถ้าจบกับคนนี้ฟอร์ดก็ไม่อยากมีแล้วเพราะดีสุดแล้วตั้งแต่มา
<laughs> คำพูดฉันแหละ
จริง
เคยฟังอันนี้ไหมเคยฟังทุกคนเคยฟังเพลงพุ่มพวงไหมไม่ไม่นิ้วนิ้วก็หิวแต่ของมาให้
ๆ
ผ้าม่วงผ้าไหมแม่ช่อดอกไม้ ก็มี
พี่แพรที่ร้องเพลงเพราะนะ
เก้าเซ็งเมื่อไรก็ให้จ้อย ขอสร้อยก็ให้เสื้อ
ร้องเพลงดีมาก นี่แม่โจ้
เพลงพุ่มพวงไงอีกหน่อยก็ลืมเชื่อเหอะ